สวัสดีจ้ามากินขขาน้ำกันจ้ามื้อนี่ได้ปนปลาทูน่าใส่แมงด่าจ้าขอนี้วหนึ่งขอนห้อนเนอะสมพักเสียนจ้าเขากันเขากัน โอ้ยอุปสรรคเขาติดมือจังแมนเนาะ พักกุมจังพักกุมฝรั่งเก็บใบตะปีไก่เริ่มกินไปสอบไม่ตู่แซ่แข็งเห็น พอบ้านมาเบิง์กมาได้เวลาเรียนยังสามนาทีวจัน หอมแดงกับว่าวนหวานกัอัคดคลิปแบบเขาติดมือนี่แเราจะ สด,สดๆเรียวๆไปเลยออืโเสียงเพลงในบิดทะยุกับเขาไปในคิดไปนี่ฟสร้างมันถอด คลิปนี้ค่ะขอบคุณทุกการรับชมนะคะพี่น้องคะพอดีพอบ่านเพิ่นสีคุยทุระไปก่อนได้ค่ะพี่น้องพอกันคลิปนาค่ะสวัสดีค่ะเข่ากับติดมือขึ้นเก่า